ไม่ไม่เขาจะย้ายไปไม่ได้
คิม คิมไปกักตัวกี่วัน
ครับ
คิมกักตัวกี่วันเหรอหลังจากกลับมาจาก
หนึ่งวัน
หนึ่งวัน
ไม่ กะ ก็ไป ก็ ก็กลับมาแล้วก็ไปตรวจ แล้วก็ต้องไป ไปพักที่โรงแรม
อ่าอ่าอ่าคือถ้าไม่แบบ
อืมวันเดียว
ถ้าไม่แบบไม่มีอะไรก็
ใช่ ๆ ๆ
เอาเรื่องคิมนี่แหละ
โอเคครับ
เอาไหมพอไหม แคปรีล่าสุดเนาะคิมไปได้ออกนอกประเทศได้ออกต่างประเทศไปแล้ว
ใช่
ค่ะ
เนาะ ตื่นเต้นแล้วก็กลัว มาก ตอนนั้น ก็คือพกทุกสิ่งทุกอย่างไป แอล ทั้งแอลกอฮอล์ ทั้งที่พ่นจมูก หน้ากาก พกไปแบบ โอ้โฮ เยอะมากครับผม ก็ไปถึงนู่นถอด
เราเป็นห่วงเขาไหมเพราะเขาบอกเขาต้องเดินทางแล้วแบบ
<laughs> ก็ เป็นห่วง เป็นห่วงครับ แต่ก็ ก็บอกตลอดแหละ บอกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ดูแลตัวเองดี ๆ กินวิตามินนะ จะได้แบบมีภูมิคุ้มกัน แล้วก็อย่าลืมล้างมือ อย่าลืมนู่นนี่อะครับ
สิ่งที่เขากังวลที่สุดในการเดินทางไปครั้งนี้
อะไรนะครับ?
สิ่งที่เขากังวลที่สุด
สิ่งที่เขากังวลที่สุด ก็คือตอนอยู่บนเครื่อง อะไรอย่างเงี้ยแหละ เพราะว่าก็จะ เราก็จะเจอคนอื่นที่แบบไม่ใส่หน้ากาก อะไรอย่างเงี้ย มันก็ เราก็ไปห้ามเขาไม่ได้อะเนาะ ใช่ไหม เราก็ต้องดูแลตัวเองให้มากที่สุดครับ
แต่คิมก็คือ save ตัวเองอย่าง
อย่างดี อย่างดี ก็กลับมา ก็กลับมาก็นอยเหมือนกัน ก็กลัวว่าจะติดกลับมาหรือเปล่า ก็ ก็ไปตรวจแล้ว แล้วก็ได้กักตัวแล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็ปลอดภัย ตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่
เขาเล่าไหมคะความรู้สึกได้แบบไปทำงานต่างประเทศด้วยแล้วก็บินออกต่างประเทศในรอบหลายปี
เล่าว่าเหนื่อยมาก
เป็นยังไงเขาบอกบอกว่าอะไร
<laughs> ก็ ก็สนุก ก็ดู ดู ดูเขาก็สดใสดี แฮปปีดีครับ ก็เป็นงานสวย ๆ อะเนาะ งานสวย ๆ ก็รูปออกมาก็ดีมากเลย คลิปวิดีโออะไรก็ดีมากเลย
เขาบอกไหมว่าเขาแบบเฮ้ยไปเจอคนนี้มาเห็นเจอจีซูด้วยเนาะ
ใช่ เขาก็เล่าว่าเจอ Rihanna ด้วย อา ก็ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ แล้วก็เขาก็ภูมิใจ เขาก็ภูมิใจที่ได้ ที่ได้เจอหลาย ๆ คน
เออ
เจอคิม
เจอจีซู
อา ใช่ครับก็น่ารัก
แบ็คพิง
ๆ ครับ
เขาเขาแอบเอารูปมาโชว์เราไหมคะแบบแอบส่งก่อน
โชว์ก็ก่อนที่เขาจะลงอะ เขาส่งมาหาผมบอกว่าลงดีไหม จะหาว่าเห่อดารา จะบ้าดาราไหม เขาบอกลงไปเถอะ ก็ เออ น่ารักดีก็ลงไปเถอะ
เขาก็แบบติดตามแบ็คพิงอยู่แล้วด้วย
ครับ ติดตาม ติดตาม เขาก็ชอบครับ
ว่าเราเราชอบไหม
เราก็รู้บ้าง พอรู้บ้าง เอา ดู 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 เคยเห็นบ้างครับผม ครับ
แต่เรียกว่าก็คือเป็นประสบการณ์เป็นงานต่างประเทศเนาะเขาได้ไปทำระดับ
งานต่างประเทศ ใช่ ก็ดี ภูมิใจกับเขาครับ
กลับมาเราก็ไปกินนงดินเนอร์ทานข้าวกันเลย
ใช่ ก็หลังจากกลับมา ก็หลังจากกักตัวอีกนะ ก็ต้อง ก็ ก็ไปกินข้าวเลย ใช่ ๆ ก็เจอกันทุกวันครับ
มันมันพอมันมีเวลาระยะห่างกันมันมีความคิดถึงกันไหมคะ
<chuckles> คิดถึง คิดถึงมาก แล้วก็เราก็เป็นห่วงเขาด้วยแหละ ก็เขาก็แบบขี้นอยด้วยอะว่าแบบถ้าเจอคนไม่ใส่หน้ากาก อะไรอย่างเงี้ย แล้ว ล เขา เขาจำเป็นต้องถอดไง เขาก็นอย เออ
เพราะว่าตอนไปยังไงก็ไม่มีใครใส่อยู่แล้วก็เป็น
ใช่ ใช่ ๆ ครับ
เบ็ดเสร็จแล้วเขาไปกี่วัน
ห้า วันมั้งครับ
ห้าวัน
สี่ห้า วัน ใช่ แล้วก็ทำงานตลอดเลย ไม่มีแบบ gap ว่างเลยอะ เข้าไปถึงปุ๊บก็ทำเลย <chuckles> เพราะว่าเขาต้องไปแบบไป ไป ไปที่ช็อป ไปที่นู่นนี่อะไรของทีมเขาครับ ไปถ่ายด้วย ถ่ายหนังสือด้วย
แสดงว่าแบบอันนี้ก็เป็นแบบในรอบหลาย ๆ เดือนที่แบบห่างกันแบบนานสุด
อา จะ ใช่ ๆ
ใช่ไหม
<chuckles> ใช่ ใช่ครับ ก็เราก็เหวอเลย ไม่รู้จะทำอะไร เราก็แบบว่างอยู่คนเดียว ก็เลยขับรถไปบ้านต่างจังหวัด ก็ไปนอนอยู่คนเดียวเลย
ห่างนานกว่าหมากไปเข้าป่า
ครับ
ห่างนานกว่าตอนที่หมากไปเข้าป่า
เออ พอ เออ พอ ๆ กันเลยครับ พอ ๆ กันเลย
ก็ได้ได้เรียนรู้ความคิดถึง
<laughs> เออ ได้เรียนรู้ความคิดถึงว่า มันเหงาเนาะเออ
เออมีแอบบ่นไหมแบบไลน์แบบเฮ้ยคิดถึงอะไรอย่างงี้
<laughs> ก็ตลอดครับ ก็คอลมา คอลมา ก็วิดีโอคอล อะไรอย่างเงี้ย ทั้งวันแหละ
เขาก็แลกเปลี่ยนใช่ไหมวันหนึ่งเขาไปเจออะไรมาบ้างอะไรอย่างงี้
ใช่ ๆ ก็ถ้าเขามีเวลาเขาก็จะแบบวิดีโอคอลมาว่าทำอะไรอยู่ อะไรอย่างเงี้ย หนาว ก็ถามว่าหนาวไหม เป็นยังไงบ้างครับ
ยังเห็นคิมมีประสบการณ์ไปร่วมงานต่างประเทศอย่างหมากอยากจะลองไปอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
อยากไปนะ อยากไปมากเลย อยากไปเพราะว่าเขา มันก็โด มันก็ดูแบบเป็นเกียรติ เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของเราอะเนาะ ก็อยากไปแบบ เออ ไปโชว์หน่อย ถ้ามีโอกาสก็อยากไปครับ ไม่ปฏิเสธครับ ใช่
ค่ะโอเคขอบคุณนะวันนี้
กล้อง กล้องไหน?
สวยมาก
กล้องนี้ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
มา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  เอามาตรงนี้ครับมา หยิบตัวมาหน่อย
โอ้โห แล้วกล้องนี้ด้วยนะ